พาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้น มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ อายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ต้องบอกว่าเธอค่อนข้างใจเด็ดนะครับ เพราะว่าบุกเดี่ยวพยายามเข้าไปชิงทองที่ห้างโลตัสแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ช่วงหนึ่งที่เข้าไปชิงทองเนี่ยก็มีการชักอาวุธคล้ายปืนออกมาข่มขู่พนักงานที่มีอยู่ประมาณ ห้า คนนะครับ ซึ่งยืนอยู่หน้าร้านนะครับ ซึ่งโจรรายนี้บอกว่าทองอยู่ไหนให้ส่งทองมา ถ้าไม่เอาทองมาจะยิง ซึ่งไม่ได้อยากจะยิงนะเนี่ยฮะก็เป็นคำขู่นะครับของโจรรายนี้นั่นเอง
อืม
แล้วก็หลังจากที่นะครับหลบหนีไปมันมีช่วงหนึ่งที่ตัวเธอเนี่ยพยายามเอาน้ำมันมาราดแล้วก็เผาชุด ซึ่งเป็นชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่ากรรมติดจรวดนะครับเพราะว่าช่วงที่ราดน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปเผาตามจุดต่างๆของร่างกาย
อืม
โดยเฉพาะที่บริเวณขาทั้งสองข้าง ก็เลยทำให้เกิดบาดแผลขึ้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมตัวมาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่คุมตัวมาทำแผนเนี่ยก็ต้องนั่งรถวีลแชร์มาด้วยนั่นเองครับ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ พนักงานที่อยู่บริเวณหลังเคาน์เตอร์หรืออยู่หน้าร้านนะฮะ ประมาณ ห้า คนนะ คือเขาก็กลัวว่าจะถูกยิงก็เลยหลบเข้าไปใต้เคาน์เตอร์ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะปีนเคาน์เตอร์ขึ้นมา แล้วก็เปิดลิ้นชักแต่ละชิ้นลิ้นชักเนี่ยนะฮะออกมา เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะฮะ พยายามที่จะค้นหาของมีค่า ค้นหาทองนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะปล้นจากร้านทองแห่งนี้ แล้วก็จะเห็นว่าพนักงานแต่ละคนก็หลบจากมุมหนึ่งมาอีกมุมหนึ่งนะครับ มากองอยู่รวมกัน อ๋อเนี่ยฮะโจรรายนี้ก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์ขึ้นมายังไม่หยุดนะ
อืม ค่ะ
ยังเดินอยู่ทั่วร้าน แล้วก็น่าจะมีการข่มขู่พนักงานด้วยอย่างที่บอกกันไป
อืม
นะครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุ ซึ่งกล้องวงจรปิดของร้านทองสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ ในช่วงที่คนร้ายที่เป็นหญิงสาว ลักษณะรูปร่างผอมสูง สวมชุดดำ แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปนะครับ รวมถึงใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าแมสปิดบังใบหน้า เดินตรงเข้ามาที่บริเวณร้านดังกล่าว แล้วก็ชักอาวุธคล้ายปืน เขาใช้คำนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนจริงๆหรือไม่นะครับ แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีฟ้าออกมาจากถุงพลาสติกนะครับ ชักขึ้นมาข่มขู่พนักงานหน้าร้าน ห้า คน แล้วก็ขู่บอกว่าทองอยู่ไหน ให้ส่งทองมา
อืม
ถ้าไม่เอาทองมาจะยิง ไม่ได้อยากจะยิงเลยนะ
ค่ะ
ด้วยความตกใจกลัวนะครับ พนักงานก็ต่างก้มหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์นั่นเองครับ ส่วนคนร้ายก็ปีนขึ้นมาบนเคาน์เตอร์ พยายามเปิดลิ้นชักเพื่อที่จะหาของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นเงินสดทองรูปพรรณ แต่ก็ไม่เจออะไร ก็อาจจะทำให้เธอเนี่ยยิ่งหัวร้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่เจอของมีค่า ก็เลยเปลี่ยนใจเดินไปอีกเคาน์เตอร์อย่างใจเย็น แล้วก็ปีนข้ามเข้ามาภายในร้าน พยายามเดินไปเปิดลิ้นชัก เปิดตู้เซฟ แต่ก็ถูกล็อกเอาไว้ทั้งหมด พอคนร้ายรู้ว่า น่าจะไม่ได้ทองคำก็ปีนเคาน์เตอร์หลบหนีออกไปทันทีนั่นเองครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับทางชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายางของจังหวัดเพชรบุรีก็ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีแล้วก็ไปพบกล้องซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญพบคนร้ายกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านในจังหวัดนนทบุรีเพชรบุรีไปนนท์นี่ไกลไหมฮะคุณรัน
ก็ไกลอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่าระยะทางเนี่ยน่าจะเกือบ สองร้อย กิโลเมตรเหมือนกัน
โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไป
อืม
นะฮะขนาดนั้นเลยทีเดียวหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมตัวเอาไว้ได้เมื่อช่วงเย็นของวานนี้ทราบชื่อต่อมาคนร้ายก็คือนางสาวเด่นดวงอายุสามสิบปีเด่นดวงดวงเด่นแต่ว่าตอนนี้ดวงดับแล้วนะฮะเพราะว่าถูกจับโดยขณะจับกุมก็พบว่าผู้ต้องหามีบาดแผลถูกไฟลวกตามร่างกายหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณขาทั้งสองข้างเธอยอมรับนะครับว่าขณะหลบหนีมาที่บ้านได้นำน้ำมันจุดไฟเผาเสื้อผ้าซึ่งเป็นชุดที่ใช้ในการก่อเหตุก็เลยถูกไฟลวกได้รับบาดเจ็บเป็นแผลตามร่างกายโดยเฉพาะที่บริเวณขาทั้งสองข้างอย่างที่บอกจริงๆเราไม่ได้อยากซ้ำเติมนะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นลักษณะกรรมติดจรวดจริงๆนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในสภาพที่ให้ผู้ต้องหารายนี้นั่งรถวีลแชร์มาชี้จุดนั่นเองครับเบื้องต้นตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรท่ายางเพื่อที่จะหาปมเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้ต่อไปนั่นเองครับ
อืม อืม ก็ต้องบอกว่าเธอใจเด็ดแล้วก็ใจกล้ามากๆนะคะ เพราะว่าบุกเดี่ยวลุยเดี่ยวเลยทีเดียว คุณอั้นแล้วก็ตัดสินใจที่จะนำชุดเสื้อผ้าเนี่ยไปเผาทิ้งด้วย แต่สุดท้ายก็ต้องนั่งวีลแชร์มาประกอบคำรับสารภาพ
อื ม
คือมันเป็นผลจากการที่ราดน้ำมัน อาจจะไฟลุกแล้วก็กระเด็นมาโดนบริเวณร่างกายนั่นเอง
ครับนี่ก็เป็นห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะครับสาขาท่ายางที่จังหวัดเพชรบุรีก็ตั้งอยู่ภายในห้างโลตัสแห่งนี้นั่นเองเนี่ยฮะจริงๆอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนว่าอดสงสารไม่ได้แต่ว่าเขาเป็นคนร้ายเนาะคนร้ายกระทำความผิดแต่อันนี้ก็ยังเคราะห์ดีตรงที่นะครับพนักงานประชาชนไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุรุนแรงมากกว่านี้ในจุดเกิดเหตุคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาวุธที่เธอชักออกมาที่บอกว่าคล้ายปืนเนี่ยมันเป็นปืนจริงๆเป็นปืนปลอมหรือไม่อย่างไรแน่นอนพอจับกุมตัวได้เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็คงจะมีการสอบปากคำแล้วก็อาจจะมีการขยายผลเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม